สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้พ่อใหญ่นุนาใกล้ห้วยก็กลับมาพบพ้อกับพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องก็มาทักทายถามข่าวถามข่าวนะครับพี่น้องเนาะ ว่า เป็นจังไดแน่น้อสุผู้สุคนนะครับคือสิอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีสำบายกันสุผู้สุคนอยู่นะครับเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พ่อใหญ่นุก็สิมีเรื่องสิมาเว้าสู่ฟัง มื้อนี้ก็ไปสถานีตำรวจครับมื้อนี้หยุดงานเลยมื้อนี้ ลางาน ไป ให้คนให้พี่น้องพาไปสถานีตำรวจครับ ไปแจ้งความ ไปก็ มีคนถ่า อยู่ ห้าหกคนนี่ครับถ่าข้างนอกครับเขาสิปล่อยเข้าไป เข้าไปทีละคน แล้วก็มีการตรวจกระเป๋า ตรวจกระเป๋าตรวจเสื้อผ้า ทุกสิ่งทุกอย่างครับพี่น้องคือจังเฮาผ่านสนามบินล่ะ เขาก็สิถามว่ามาหยังเขาก็บอกว่ามาแจ้งความ โทรศัพท์ ถูกอันขี้ขโมย ล้วงเอาโทรศัพท์นะครับ เขาก็ให้ไปนั่งท่า เขาก็สอบถามนะพี่น้องว่าเป็นจั่งใดโทรศัพท์ ยี่ห้อหยังอิหยังจั่งซี้นะตอนแรกเนาะแล้วก็ไปนั่งท่า ไปนั่งท่าแล้วก็ จัก ยี่สิบกว่านาทีครับเขาเจ้าก็มาเอิ้นครับตำรวจผู้หญิงคือสิเป็นฝ่ายธุรการอิหยังเนาะครับเนาะ ลงมาเอิ้นชื่อก็เลยพากันขึ้นไป ขึ้นไปเขาก็ถามว่า เหตุการณ์มันเป็นจั่งใด เขาก็ บันทึกนะครับลงบันทึกบันทึกประจำวันพ่อใหญ่นุก็บอกว่าถูกเขาล้วงกระเป๋าเอาอยู่เทิงรถเมล์ ผู้ชายมา สามสี่ คน แล้วก็ ยกเอาโทรศัพท์ไปนะครับพี่น้อง ที่ไปแจ้งความนี่ก็เพราะว่า ตอนพ่อใหญ่นุไปซื้อนั่น ก็มีเฮ็ดประกันนำทางร้านเขาเพิ่นละว่าสิเอาประกันบ่ ตอนแรกก็ว่าสิบ่เอาดอกผู้เพิ่นพาไปซื้อน่ะพี่น้องเพิ่นก็เลยว่าเอาโลดว่าซั่นว่าเนาะหาแต่ อันมันตกแตกหรือว่ามัน เกิดความเสียหายจั่งใดจั่งหนึ่งก็เฮาก็พอสิ อัน มี เครื่องใหม่ใช้เนาะครับก็เลยเอา เขาก็บอกเราว่า ถ้าแม่นบ่พอใจก็ให้ไปยกเลิกนะครับพี่น้องเนาะ วันนี้ก็เลยบ่ได้ไปยกเลิกเดือนหนึ่งผ่านไป ก็เลยบ่ได้ยกเลิกก็เลยเป็นอันว่าเฮามีประกันอยู่กับบริษัทนะครับพี่น้องเนาะ ก็ไปแจ้งความ แล้วก็ลงบันทึกประจำวันเขาเจ้าก็ให้เอกสารมาพี่น้องเนาะ ให้เอกสารมา แล้วก็เลยกลับมาแล้วก็มาเฮ็ดอัน เรื่องไปทาง อัน บริษัทของโทรศัพท์นะพี่น้องเนาะ ไปทางบริษัทก็เว้าชี้แจงให้เขาฟังว่าโทรศัพท์หายเด้อถูกเขาลักเอา เขาก็สิถามว่าเฮารุ่นใดอันใดอันใดครับเจ้าของโทรศัพท์ชื่อว่าจั่งใดถามอีเมลอีเมลครับพี่น้อง ถามรหัสผ่านอีเมลหยังต่างๆนานาพี่น้องก็บอกเข้าไปนะครับ ตอนที่อันผู้ที่เพิ่นเฮ็ดให้นะครับเขาก็สิเอิ้นคนเจ้าของโทรศัพท์คือพ่อใหญ่นุนี่ล่ะไปนำเขาบอกว่าเขาอยากได้ยินเสียงนะครับว่า เป็นคนอ่า แม่นอีหลีบ่จังซี่นะครับพี่น้องพี่น้อง พี่น้องพ่อใหญ่นุคนที่เพิ่นพาไปเพิ่นก็มาอยู่พีนะครับ สามสี่สิบ ปีแล้วบ่ครับสามสิบ ปีแล้ว เพิ่นก็บอกภาษาได้อ่านออกเขียนได้นะครับพี่น้อง เพิ่นก็พาไปแล้วเพิ่นก็มาเฮ็ดอยู่บ้านเพิ่นล่ะ มาเฮ็ดอยู่บ้านเพิ่นก็ เรียบร้อยครับพี่น้องเขาก็นัดให้เฮา ว่าทางบริษัทสิส่งโทรศัพท์มาให้ ก็บ่ไกลจากบ้านพ่อใหญ่นุดอกเขาสิเอาส่งมาให้อัน แบบมันสิมีร้านหนึ่งที่รับส่งพัสดุมา ไปลงอยู่หั้นคล้ายๆไปรษณีย์ครับบ่แม่นไปรษณีย์ เวลาเฮาไปเฮาก็สิไปบอกว่ามารับของซื้อนั่นซื้อนี่จังซี้นะพี่น้องเฮาก็ ก็อาจสิเสียค่าใช้จ่ายคือค่าไปรับคือค่าเขาฝากไว้อาจสิ ที่พ่อใหญ่นุเคยเห็นนะครับพี่น้องคือจั่งอยู่ร้าน เขาอันเฒ่าแก่เพิ่นสั่งของแล้วก็ เอามาลงไว้กับร้านขายของพี่น้องร้าน ขายของเบ็ดเตล็ดต่างๆนี่ล่ะ เขาเจ้าก็ให้เฮาไปเอาเฮาก็สิบอกว่าชื่อของเจ้าของของเป็นชื่อว่าจั่งใดนะครับพี่น้อง เฮาเห็นไปตรวจมันสิมีหลายน่ะ กองพะเนินเทินทึกอยู่นั่นล่ะแต่เขาเจ้าก็สิจัดวางเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเฮาก็สิไปหาเบิ่ง ได้แล้วก็สิเสีย อัน เงินค่า เก็บรักษาไว้เนาะพี่น้องเนาะ สิบ สิบยูโรจังซี้นะเขาเจ้าก็สิลงบันทึกประจำวันมาว่า ซื้อนี่มาเอาของแล้วนะพี่น้องเนาะ ก็เป็นอันว่า ก็คงสิไวๆนี่ล่ะพี่น้องอาจสิภายในอาทิตย์นี้ล่ะพ่อใหญ่นุก็สิได้ โทรศัพท์เครื่องใหม่ครับพี่น้องยี่ห้อเก่า ระบบเก่าพี่น้องเนาะคือแบบว่า ได้เครื่องเก่า อันเครื่องใหม่นี่แต่ว่าเป็นเครื่องอันแบบเดียวกันกับเครื่องเก่าที่เสียไปนี่พี่น้องเนาะ สำหรับซิมก็ ก็คิดว่าประมาณอีกจัก สองสาม มื้อนะครับ สองสาม มื้อนี่ก็สิมานะครับพี่น้องซิมถ้าแม่นว่ายังบ่ทันได้เครื่องใหม่พ่อใหญ่นุก็สิใช้ใช้เครื่องเก่าไปก่อนเพราะว่าโทรศัพท์บ่มีซิมมันก็ ใช้จำกัดพี่น้องเนาะออกออกออกไปจากนอกสถานที่นี่ก็บ่ได้อันนี้พ่อใหญ่นุใช้อยู่นี่ก็มีเน็ตบ้านพี่น้องเนาะ แล้วก็ทางบริษัทบริษัทอันโทรศัพท์นั่นก็ ได้รับซิมแล้วนี่เฮาก็ต้องเอาซองซิมนั่นส่งกลับไปให้เขานะครับพี่น้องเนาะแล้วก็สิมีเอกสารที่ไปแจ้งความตำรวจถ่ายเอกสารก็ส่งไปในซองจดหมายร่วมกันกับมันจดหมายที่เขาส่งซิมมาให้พ่อใหญ่นุครับพี่น้อง เพราะว่าสิเป็นการ ป้องกัน ว่าเฮานี่แม่นอีหลีบ่เพราะว่า ซิมเฮาก็ต้องสั่งใหม่ เขาส่งซิมมาให้เฮามันก็ต้องมีหลักฐานพี่น้องเนาะเขาต้องการหลักฐาน พี่น้องมันพ่อใหญ่นุก็ต้อง เฮ็ดจัดการส่งไปให้เขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องก็มาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับพี่น้องเนาะ ก็ว่ามีเจ้าของนี่ระมัดระวังหลายอยู่นั่นแหล้วเนาะมันก็พลาดจนได้พี่น้องแต่ก็ยังดีที่โทรศัพท์มีประกันนะครับพี่น้องเนาะก็เฮ็ดให้พ่อใหญ่นุบ่ต้องซื้อเครื่องใหม่ เพียงแต่ว่าเสียเสียเวลาในจักหน่อยนะพี่น้องเนาะท่า ก็ดีกว่าเสียเงินนะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้องก็ขอขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งคลิปคลิปนี้ครับของพ่อใหญ่นุเนาะครับ ผู้ใดมาอันเยี่ยมมายามก็สิกลับไปเยี่ยมไปยามคือเก่า สำหรับผู้ใหม่เข้ามาก็ เบิ่งคลิปก่อนนะครับพี่น้อง สี่ห้า นาทีแล้วก็จั่งค่อยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นก็ประมาณ สองสาม มื้อนะครับพี่น้องพ่อใหญ่นุก็สิกลับไปเยี่ยมยามคือกันนะครับพี่น้องไปกำลังแรงใจซึ่งกันและกันแล้วก็บ่ต้องบอกว่าฝากช่องนะพี่น้องเนาะ บ่ต้องบอกว่าฝากช่องเฮารู้กันอยู่แล้วนะครับพี่น้องเนาะต่างเฮาต่างฝ่ายต่างกระแสกำลังใจกัน มื้อนี้ก็บ่มี สาระอิหยังนะพี่น้องเนาะก็มา บอกข่าวเล่าเรื่องให้พ่อแม่พี่น้องฟังซื่อๆนะครับพี่น้องเนาะ คลิปมันก็สิยาวไปนะครับพี่น้องมื้อนี้พ่อใหญ่นุก็ ขอจบคลิปส่ำนี้นะครับขอขอบคุณหลายๆก็เลยก็ขอให้สุผู้ทุกคนนะครับอยู่ดีมีแฮงนะครับโชคดีมีชัย ตลอดปลอดภัยจาก โรคร้ายทั้งหลายทั้งปวงนะครับพี่น้องเนาะขอให้โชคดีสุผู้ทุกคนนะครับพี่น้องสวัสดีครับ